สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เสร็จจากภารกิจแล้วนะครับ จากงานหลักประจำวันก็คือปอกอ้อย นะครับ เพื่อที่จะเอาไปขายตลาดนะครับ ก็เลย มานั่งชมเหรียญก่อนนะครับ วันนี้นะครับน้าแดนจะพามาชมห้าพญาครุฑ ห้าพญาครุฑนี้นะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าครุฑตัวไหน ที่สวยงามที่สุดนะครับ สำหรับน้าแดนเองนะครับ ที่ชอบมากที่สุดก็คือครุฑ เก้าเหลี่ยมนี่นะครับ เพราะว่า มีความคมชัดกว่าครุฑตัวอื่นๆนะครับ นี่นะครับ ชอบมากที่สุดก็ครุฑตัวนี้นะครับ มีความคมชัด กว่าครุฑตัวอื่น นี่นะครับ เพราะว่ามีความสวยงามคมชัดมากนะครับ รองลงมาก็จะเป็นครุฑ ตัวนี้นะครับ ที่มีปีกโค้ง กลางปีกไม่ไม่กว้างมากนะครับ โค้งสวยงาม สวยงามนะครับ ครุฑตัวนี้ สำหรับครุฑตัวอื่นๆก็สวยงามนะครับ แต่ว่าสวยงามไปคนละแบบกัน สำหรับครุฑตัวนี้ก็จะ ดูแล้ว ก็จะผอมไปหน่อย <laughs> จะผอมไปหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมนี่นะครับ ครุฑตัวนี้ ก็นั่งชมเพลินๆนะครับ ห้าพญาครุฑ น้าแดนจะชอบมากที่สุดก็คือ เหรียญครุฑนี่นะครับ ที่ชอบมากที่สุดกว่า เหรียญอื่นๆนะครับ เหรียญอื่นก็ชอบนะครับ แต่ชอบ เหรียญพญาครุฑ มากที่สุดในบรรดาเหรียญนะครับ ก็เลยได้เก็บเหรียญครุฑไว้เยอะกว่า เหรียญอื่นๆนะครับ เพราะน้าแดนจะสะสมไม่มากนะครับ ก็อยากจะได้ให้ครบทุกพศละครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ กษาปณ์หมุนเวียน หรือว่าเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆนี่นะครับน้าแดนก็จะเก็บไว้อย่างละสองเหรียญสามเหรียญ แต่ว่า เหรียญพญาครุฑนี่นะครับ มีครุฑเก้าเหลี่ยมกับครุฑบาทนี่นะครับ เก็บไว้เยอะหน่อย ก็พอดีเมื่อปี ห้าเก้านะครับ ปีห้าเก้าราคาดี ก็เลยขายไปเกือบหมดนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณสักยี่สิบเหรียญเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญครุฑหนึ่งบาทกับเก้าเหลี่ยมเนี่ยครับ สำหรับครุฑรุ่นใหม่นี่ก็ ดูสวยงามนะครับ สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ วันนี้ นั่งปอกอ้อยเหน็ดเหนื่อยแล้วก็มาหยุดนั่งเสร็จแล้วก็มานั่งชมเหรียญ ท่านผู้ชมคิดว่า ห้าพญาครุฑเนี่ย ท่านผู้ชมว่า ครุฑตัวไหนที่สวยงามที่สุดห้าหกพญาครุฑ ครุฑพศสองพันห้าร้อยยี่สิบลืมหยิบลงมาด้วยนะครับแต่ว่า ครุฑพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเนี่ย ก็จะเหมือนเหมือนกับพศยี่สิบสองนี่นะครับก็จะเป็นครุฑที่เหมือนเหมือนกัน ไม่แตกต่างนะครับ ไม่แตกต่าง แล้วแต่คนจะชอบนะครับ สำหรับน้าแดนเองนะครับ ครุฑเก้าเหลี่ยมนี่นะครับชอบมากกว่าครุฑอื่นหน่อย เพราะว่ามีความคมชัดใน ตัวหนังสือตัวเลขหรือจะเป็น ตัวของพญาครุฑเองนะครับก็จะมีความคมชัด มากกว่าครุฑอื่น สาเหตุที่น้าแดนมี เหรียญครุฑเนี่ย เยอะกว่าเหรียญอื่นๆ ก็ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับเมื่อก่อนน้าแดนหยอดกระปุก เพราะว่าตอนรุ่นสมัยน้าแดนเป็น รุ่นรุ่นขึ้นมานะครับ ก็มีแต่เหรียญครุฑนะครับที่ใช้หมุนเวียนนะใช้หมุนเวียนในตลาดนอกเหนือจากเหรียญตาแผ่นดินแล้วก็จะมามีเหรียญครุฑนี่นะครับ เก้าเหลี่ยมแล้วก็ เหรียญหนึ่งบาทพศสิบเจ็ดนี่นะครับ ที่ใช้หมุนเวียนในช่วงนั้น นะครับมากที่สุดก็เลย หยอดกระปุกไว้ เพราะว่ามันไม่มีเหรียญอื่นนะครับจะมีแต่เหรียญเก้าเหลี่ยมกับเหรียญพศสิบเจ็ดเพราะว่าเหรียญที่ตาแผ่นดินรุ่นพศสองพันห้าร้อยห้าเนี่ย ช่วงนั้นรู้สึกว่าจะหายไปจากระบบนะครับ ก็เหลือแต่เหรียญครุฑ ก็เลยหยอดกระปุกไว้อยู่ๆรัฐบาลประกาศ ให้เอาไปแลกธนาคารเพราะว่ารัฐบาลจะเก็บคืนคลัง เนื่องจากของปลอมระบาด น้าแดนก็เลยชอบอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ไปแลก ไม่เอาไปแลกธนาคารก็ปล่อยกระปุกตั้งอยู่อย่างนั้นแหละ จนนานนะครับถึงได้มาเปิดดู ก็ถึงได้มีเหรียญพญาครุฑเก้าเหลี่ยมกับเหรียญครุฑหนึ่งบาทเนี่ย มากหน่อย แต่ว่า เหรียญครุฑพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนี่นะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ย ตั้งแต่ขายของมาก็เพิ่งเจอเหรียญเดียวเท่านี้นะครับไม่มีหมุนเวียนในท้องตลาดนะครับเนี่ย มีเจอมาเหรียญเดียวนี่นะครับ ก็เลยได้เก็บไว้จนถึงวันนี้นะครับ มีน้อยที่สุดวันนี้ก็เลยเอามา ออกมาชื่นชมนะครับเพื่อผ่อนคลาย ความเหน็ดเหนื่อยก็เลยเอา ถ่าย มาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ